ค่ะ อันนี้ก็ น้องว้าเพิ่นปลูกไว้เด้อค่ะเด้อก็เลยสิอัน ตัดขึ้นไปอันแต่ว่าหัวมันเพิ่นก็สิย้ายไปปลูกอันไว้หม้องอื่น เพราะว่าอันเฮาสิเอาเนื้อที่ตรงนี้ไว้อันเพราะว่าต้นหอมนี่มันอยู่ทางนอกได้ค่ะ ตรงนี้เพิ่นสิเอาเนื้อที่อัน ปลูกผักเนาะปลูกผักไอ้ไทยของเฮามัน ถ้าเอาไว้ทางนอกมันดูแลยากค่ะเฮาก็เลยอันก็เลยสิอันรื้ออันตรงนี้ออกค่ะ เพราะว่าน้องว้าเพิ่นอันอนุญาตให้เฮ็ดฟังทางนี้ค่ะเพิ่นก็เลยอัน ขออนุญาตเด้อน้องว้าเด้อขออนุญาตอัน รื้อต้นหอมอันไปอัน เฮ็ดอาหารอืมถวายครูบาอาจารย์เนาะอืม เดี๋ยวหัวมันอันเพิ่นก็สิเอาออกอัน ไปอันเฮ็ดอันแปลงปลูกไว้ข้างนอกค่ะเป็นนางงามหลายอืม ค่ะ เพิ่นสิตัดซะก่อนตัดไว้ประมาณส่ำนี้ค่ะ แล้วก็หัวมันเพิ่นก็สิรื้อ แม่ครัวเพิ่นอันเฮ็ดอาหารถวายพระ ที่อันได้บุญนำกันอนุโมทนาบุญกับน้องว้าเด้อที่อันมาปลูกอันผักไว้อัน เป็นจิตอาสาน้องว้ากับคุณสามี อืม คุณสามีน้องว้า มาช่วยกัน เพิ่นก็เลยขออนุญาตค่ะอนุญาตไปอัน ตัดเพื่อที่สิเฮ็ดอาหารเนาะแล้วบัดนี้เราก็ สิได้ลงมาใหม่ เป็นโครงการโคกหนองนาโมเดลค่ะ โครงการศาสตร์พระราชา เป็นอันนี่ปลอดพิษเด้อค่ะเด้อเป็นอัน ผักอันวัดป่านี่เป็นผักอันออร์แกนิกค่ะ เราบ่ได้อัน ใส่อัน ฉีดยา เราบ่ได้ลงยาฆ่าแมลง เราอันใส่อันปุ๋ยหมักอันปุ๋ยหมักเราก็อันหมักเองค่ะ เอาอันเศษอาหาร แล้วก็อันเศษหญ้าเศษอิหยังจั่งซี้ค่ะไปหมักเพราะว่าเรามีอันท่านเจ้าคุณอัน ท่านมาจากไอ้เมืองไทยค่ะมาอัน ให้อัน มาเปิดโครงการให้ค่ะ แล้วก็มาอันอิหยังเพิ่นเอิ้นหยังเนาะมาสัมมนาบ่มาอันมาสอนค่ะโอ้ยเพิ่นก็เว้าบ่ถูกเนาะ มาสอน ให้เฮ็ดอัน เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ แบ่งปัน เศรษฐกิจ พอเพียงแบ่งปันที่จริงอันหลวงพ่อออดอัน ท่านก็อัน เฮ็ดอยู่แล้วค่ะท่านก็มีโครงการของท่านอยู่แล้วค่ะในสวนวัดป่าเนี่ยเพิ่นท่านก็มีญาติธรรมมีอ่า ลูกศิษย์ลูกหามา support ท่านอยู่พอดีแต่ว่ามีโครงการนี้มา ก็เลยมาเสริมค่ะมาเสริมให้อันมีความรู้ มากขึ้นค่ะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียง โซลาร์เซลล์ งามหลายคือก็ขออนุญาตนะคะเด้อ ไปเฮ็ดปลูกอาหารค่ะ ปลูกอาหารครูบาอาจารย์ เป็นสิทำมา ค่ะได้กิน ค่ะ หลังจากครูบาอาจารย์พิจารณาแล้ว อันนี้เพื่อนปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ปีนี้ก็เลยออกดอกที่จริงเพื่อนปลูกไว้หลายๆข้างนอก พอดีหญ้ามันขึ้นท่วมหลาย ก็เลยอันไถค่ะ หญ้าที่ขึ้นโพดขึ้นเหลือ เอาบ่อยู่ นี่ค่ะก็ได้ประมาณนี้โอ้ยได้หลายได้คุณน่ะโอ้ยได้กำบักใหญ่ อันนี้ คุณน่ะ กราบอนุโมทนาบุญกับคุณน้องว้าเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็ได้ผักผสมผสานมาเนี่ย